สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พบกับป้าหน่อยอีกเช่นเดิมนะคะ วันนี้ป้าจะมาสอนปั่นนะ เมนูก็คือ นมเย็นปั่นนะคะ หรือนมชมพูปั่นนั่นเองนะ ขนาด ยี่สิบ ออนซ์นะคะ ราคาขายก็แก้วละ ยี่สิบห้า บาท เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มที่น้ำแดงเฮลซ์บลูบอยค่ะ ใช้ สี่สิบห้า มิลลิลิตร เมนูนี้ไม่มีส่วนประกอบของน้ำร้อนเลยนะคะเพื่อนๆ เนื่องจากว่าเรานำไปปั่นแล้วเนี่ย น้ำแข็งเขาก็จะเป็น อ่า เป็นตัว เป็นตัวละลายนะคะ ทำให้เกิดน้ำอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆ ถ้าเราเติมน้ำเข้าไปอีกก็อาจจะทำให้ ลดความมันความอร่อยลงได้นะคะ ป้าเลยไม่มีนะคะ น้ำร้อนในสูตรนี้นะ ต่อมาตามด้วยนมข้นหวานค่ะ ใช้ที่ ยี่สิบห้า มิลลิลิตร ค่ะ ตามด้วยนมข้นจืดค่ะ ใช้ สี่สิบห้า มิลลิลิตร ค่ะ ปริมาณความหวาน หวานมาก หวานน้อย เพื่อนๆก็ลด เพิ่มนมข้นเข้าไปนะคะ เมนูนี้เป็นเมนูปั่นที่ปั่นง่ายนะคะ เพื่อนๆ ส่วนประกอบส่วนผสมก็ไม่ได้มีอะไรเยอะนะ แถมยังได้ความหวานมันหอมอร่อยด้วยค่ะ เราใส่น้ำแข็งไปที่โหลปั่นนะคะ ที่พูนแก้ว แล้วก็ใส่เพิ่มไปอีกนิดหน่อยนะคะ จากนั้นทำการปั่นเลยค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่ ต้องการสูตรนะคะ พอดีป้าก็ได้ไล่ดูคอมเมนต์แล้วนะคะ ป้าก็ จะทำคลิปที่เพื่อนๆขอมานะคะ ให้ได้ไวที่สุดนะคะ เพื่อนๆ ถ้าช้าไปก็ขออภัยด้วยนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆดูคลิปไปพร้อมๆกันด้วยนะคะ อ่าเราปั่นให้เขาเนียนละเอียดดีนะคะ ปั่นจนเนียนละเอียดดีแล้วนะคะ นำลงใส่แก้วเลยค่ะ มีเพื่อนๆหลายท่านถามเข้ามาเรื่องแก้วนะคะ ป้าแนะนำว่าให้เพื่อนๆไปเลือกดูร้านเบเกอรี่ร้านขายส่งนะคะ ร้านใหญ่ๆ เขาก็จะมีแก้วเนี่ยให้เลือกหลากหลายเลยนะคะเพื่อนๆ ส่วนที่ป้าใช้เนี่ยเป็นแก้วเนื้อ พี พี นะคะ ซึ่งแก้วเนี่ยก็มีหลายเนื้อ ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลือกซื้อเลือกใช้กันตามสะดวกเลยนะคะเพื่อนๆ หรือถ้าเพื่อนๆจะสั่งออนไลน์นะคะ ก็ดูรายละเอียดของแก้วนิดนึงเนาะ แก้วเขามีหลายเนื้อ แล้วก็หลายขนาดด้วยนะคะ และก็มีหลายๆร้านด้วยนะ เพื่อนๆลองเข้าไปดูนะคะ เมนูนมชมพูปั่นของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หากเพื่อนๆมีข้อสงสัยเกี่ยวกับวิธีการชงสูตรการชงก็สอบถามป้ามาได้นะคะ ป้ายินดีตอบให้ค่ะ สำหรับวันนี้ก็จบลงแล้ว ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ